พี่ก็บอก
อืม ถึงใจวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจักหน่อยก่อน
เอาตามมึงตามมึง เมาแห้งวะ ฮู้
หามเอ้ยหลอนยกเมีย
เอา คือเฮียจังซาน
โอ้
บ่ได้เด้ขวัญหน้ามึงต้องซื้อเด้
แม่นบ่ผู้พี่
แม่นละเนาะมึงมึงเฮ็ดเฮียเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขวดนี่ หัวแต่ไปซื้อมาเมื่อกี้นึงเนี่ยนี่
บ่ได้มันเป็นธรรมเนียม
อ่าได้ซะให้เบิดเด้อกินให้เบิดเด้อนี่
อ้าวพี่
เอ้า โอ้ยแล้วรถเป็นไรเนี่ยไหนดูดิ
พี่ยังดีๆอยู่เลยอะ
เออโอ้เมื่อกี้ก็ขับมาดีๆอยู่เลยเนาะ
จึงบ่อ่อนสอนคนนอนเทียงนาเขาพาเจ้าไปเดินเดินเดินหักเอามึงเป็นหยังเอ้าผู้สาวเขาเฮ็ดหยังกันวะ
เฮ้ยไปแม่ไปแม่ ลองดู
แม่นรถเสียบ่ ไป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 
ไปไป
ไปซอยเขาซ่อมไป อุ้ยเป็นสุภาพบุรุษจักมือเลยนะ
เมื่อกี้ก็ขับมาอยู่ดีๆแล้วเราจะไปยังไงต่อเราจะทำยังไงเนี่ย
อ๋อจะไปยังไงต่ออะพี่
เออไม่รู้เป็นไรด้วย
เฮ้ยผู้สาวงามวะ
โอ้ยงามอยู่เด้เนี่ยจัดจัดจัด
ว่าแต่รถเขาเป็นหยังวะมึง
จัดเลยจัดเลยไปเบิ่งดูไปเบิ่ง
ไปไปไป
อืม
คุณน้องเอ้ยน้องครับ แล้วรถมันเป็นไรอะน้อง
ไม่รู้ว่าพี่
เดี๋ยวพี่ดูให้นะ
โอเคพี่ดูให้หนูหน่อย
ได้ได้ได้เอามึงมาซอยกันเบิ่งตี้
เอาแม่นตีหัวหน้าโอ้ยแล้วคือบ่บอกข่อย
แม่นแล้วเนาะ ได้เบิ่งดู มันเป็นหัวเทียนบ่วะ
เบิ่งดูนะ
เอ๊ะเออคือหัวเทียนมันหลวมวะ
เออ
กูว่ามันหลวมวะ
แม่นบ่เอ้า
อืม
ลองมาดูสินะ
ลองสตาร์ทมึงก่อนเนาะ
เออ
โอ้เรียบร้อย
อุ้ย ได้แล้วพี่เก่งจังเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะ เรียบร้อยน้อง
อุ้ยขอบคุณนะคะพี่
ว่าแต่ บ้านน้องอยู่แถวไหนอะ
อยู่ทางโน้นค่ะใกล้ๆกับบ้านอ่าป้าศรีอะค่ะ
อ๋อเลี้ยวซ้ายไปทางนี้บ่
ใช่ค่ะ
อ๋อข้างบ้านแม่ใหญ่สี
จ้ะ
แล้วน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อปูค่ะ
ชื่อปู เป็นตาเสียบโด
เคพี่ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวหนูจะไปซื้อของแหละ
ครับแล้วเจอกันนะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว่าแต่น้องคนนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเหมยค่ะทำไมหรอ ไปพี่ไปเถอะ
ไปไป ไปแล้วนะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับแล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบา
เดี๋ยวไปหานะ
ย กูจองคนครับ
กว่าคนซ่อน
เออจังสี่ก่อนนะจึงไปกันได้
อื อ
สิตกบ่น้อฝนมื้อนี้ ถ้าเป่งน้ำใส่หน้าอยู่เด้อ
ลูกพี่ ลูกพี่ อยู่ใส่วะ ลูกพี่ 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 เอ๊ะ นี่มันคนหรือขี้กระเดียนวะ เอ๊ะมันไปใส่วะ ลูกพี่ อ้าว อยู่นี่ พี่ บักสั้น
อีหยังมึง
โอ้ยอยู่นี่พากูเอาขนมไปฝากแม่ยายสีนะแม่กูฝากมา
มึงเห็นบ่เนี่ยกูเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย มึงมีขามึงก็ไปเองตัว
กูบ่มีรถมึงมีรถก็พากูไปแน่ติล่ะ
ก็ยังว่ากูบ่ว่าง ทุกมื้อมึงคือไปเองได้แล้วมื้อนี้มึงคือไปบ่ได้เฮ้อ ไปไปไปฟ้าวไปกูสิเฮ็ดงาน
เอ๊ะ เขาว่าผู้สาวข้างบ้านแม่ยายสีนี่ก็งามอยู่เด้
เอาไปกับไปสั้น ไป
แน่พ่อว่าผู้สาวนี่ ไว้เลยเนาะ โอ้ยบ่ได้เลยลูกพี่นี่
ไปเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้น
ไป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 
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้มีหน้าเห็ดหมอนี่ ไป เอาหมาแมวแท้ เฮ้ยเด้ผู้สาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับรถก่อน เขาเฮ็ดหยังกันวะ ไปเบิ่งไกลๆบ่เฮา
ไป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 
ไปไป แอบลงแอบลง แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดไปจีบเขาดีวะ
มึงเบิ่งแน่อิหยังพังปั๊มน้ำพัง
ปั๊มน้ำ
เออ
แต่มึงบอกแล้วเด้มึงเอาคนซ้อน
โอเคบ่มีปัญหามันไปสิไปคัดลูกพี่ได้
ให้มันได้จังซี่แม่ ไปเฮา
ไป
ปั๊มน้ำเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยเหมยเมื่อวานช่างก็เพิ่งมาดูไปเองนะ
นั่นน่ะเลยพี่เสียบ่อยมากเลยอ่ะ
พี่ว่าต้องเปลี่ยนใหม่แล้วแหละไม่งั้นอะ
<coughs>
เอาพี่มาได้ไงเนี่ย
เอ่อ พอดีพี่ อันนี้พี่ซื้อขนมมาฝาก
อ๋อซื้อขนมมาฝากหนู
ใช่
อ๋อขอบขอบขอบคุณค่ะพี่
แล้วทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ปั๊มน้ำมันเสียพี่เมื่อวานก็ให้ช่างมาดูแล้วแต่ไม่รู้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะ
นี่เลยเพื่อนพี่เป็นช่างประจำหมู่บ้านด้วยเนี่ยคนนี้เก่งมาก
อ๋อใช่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 
งั้นหนูรบกวนด้วยนะพี่งั้นเดี๋ยวหนูไปหาน้ำหาท่ามาให้กินนะเหมยเดี๋ยวพี่ไปหาน้ำหาหาท่าให้พวกพี่เขากินก่อนเหมยดูพี่เขาอยู่นี่นะ ฝากด้วยนะพี่
ฟังพี่เด้อ รู้นะว่าต้องเฮ็ด ใจนะ
ไหนดูซิมันเป็นอะไร กองตันหรือเปล่า หรือขบูมันรั่ว เอ๊ หัวเทียนบอดหรือเปล่าเอ๊หัวเทียนบอดเนี่ยต้องเปลี่ยนสเตอร์นะเนี่ย โอเคพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่จัดการให้
อ่ะพี่น้ำ
อ๋อขอบคุณนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะไปไหนนะ
เอาน้ำให้เพื่อนพี่อีกคนนึงไง
อุ้ยเพื่อนพี่มันไม่หิวหรอก
ใช่เหรอ
ใช่ว่าแต่น้องจะไปไหนต่อปะมีอะไรทำปะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เหลือรดน้ำต้นไม้ค่ะ
อ๋องั้นพี่ว่างพอดีเลยอะให้พี่ช่วยไหม
ก็ได้ค่ะได้ได้ได้
ปะ
ไปแต่พี่น้ำปั๊มมันเสียอยู่อะแต่อาจต้องใช้บัวรดเอานะ
อ๋อไม่เป็นไร
ไป
ปะ อุ้ย
อุ้ย
น้ำไหลแล้วนี่
ใช่พี่ไม่ต้องใช้บัวแล้วถ้างั้นใช้สายยางดีกว่า
ใช้สายยางดีกว่า
เอ้ย นู้นพี่รดต้นนู้นด้วยใช่เออนั่นแหละไปอีกตรงนู้นอีกนั่นแหละนู้นนู้นต้นนู้นด้วยต้นนู้นด้วย
อ่ะ
นู้นด้วย นู้นด้วยนู้นด้วย
ต้นไหนอะ
นู่น
ไหน
โอ๊ย เอามานี่เลย อุ้ยพี่เล่นอะไรเนี่ยหนูเปียกหมดเลย
เอาพี่ก็เปียกเนี่ย
โอ้เปียกหมดเลยเนี่ย
แต่ก็สนุกดีเนาะ แล้วพรุ่งนี้ว่างไหม
ว่างค่ะ
ไปเที่ยวนากับพี่ไหม
ก็ได้ได้ได้ ได้ค่ะ
งั้นพี่กลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับ
โอเคค่ะพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยาย หยิบน้ำให้หน่อยจะชงโกโก้ โอ้ย ไปไหนวะพักนี้นี่ไม่ค่อยอยู่บ้านเลยทำลับๆล่อๆยาย เฮ้ย เรียกก็ไม่มีใครตอบโทรแม่งเลย เอ้า ปิดเครื่องอีก ต้องมีอะไรแน่เลยวะ สงสัยต้องจ้างนักสืบ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อันนี้ใช่เบอร์นักสืบไหมคะ ฉันมีงานให้คุณทำ เดี๋ยวฉันส่งโลไป เดี๋ยวมึงเจอกู เหี้ยเหี้ยตะเถนหก
ผมนักสืบแง้งวาซอยินดีให้บริการ
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
ฮะ เอาอยู่นี่เหรอ
เออกูอยู่นี่
เจ๊มีอะไรให้ผมรับใช้
มึงจะแอคทำไมเนี่ย เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเสียเวลา ไปตามมันมา จำหน้ามันไว้ให้ดี อย่าให้พลาด
ใช่เหรอเจ๊
อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีเนี่ย ทำงานอย่าให้พลาดนะถ้างานนี้สำเร็จ ฉันจะตบรางวัลให้แกอย่างงามเลย
งานนี้ไม่พลาดแน่เจ๊
ดีมาก <laughs> มึงจะหัวเราะทำไมเนี่ย ไปแล้ว เฮ้ มึงเติมมาปะเนี่ยวันนี้เนี่ยรู้สึกของขาดขาด กูเรียกมาถูกคนปะวะเนี่ย มันจะได้เรื่องเหรอวะ
เสร็จหรือยังเนี่ย ฮัลโหลค่ะน้องโป เสร็จหรือยัง ตอนนี้เสี่ยรออยู่หน้าบ้านแล้วนะ โอเคค่ะ ปิดเครื่องดีกว่าวะ เดี๋ยวเมียโทรตามอีก อ้าว
รอนานไหมคะเสี่ย
ไม่นานค่ะไปไปกันดีกว่า
แล้ววันนี้เสี่ยจะพาหนูไปไหนคะ
เดี๋ยววันนี้พาไปช้อปปิ้ง
โอเคค่ะ
ไปยังคะ
ไปค่ะ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง มาถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ โอ้ยเหี้ยขี้ โอ้ย